ไม่ใช่ <laughs> ให้กดคำไปคำว่า การีน่า กด อันนี้จะเป็นสอนสอนการีน่าแบบในคอมนะ เอ้ย ในมือถือนะ ก็คือให้เรากดไปคำว่าลงชื่อเข้าใช้การีน่า Account Center กดเข้าไป พอเรากดเข้ามา เอารหัสไหนดีวะ อ่ะ รหัสนี้ก็ได้ รหัสแป๊บหนึ่ง รหัสอะไรวะ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ โอเค ใช่ ก็พอเราเข้ารหัสตรงนี้ อ่ะ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกที่เราจะควรทำที่พี่เคยบอกไปใน ใน ใน ในคอมบอกว่า มันจะมีสามขีดตรงนี้ เห็นไหม อ่า ให้เรากดเข้าไปตรงที่สามขีด และตอนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่ ถ้าเห็นตรงนี้ ให้เรากดคำว่า Thailand และเปลี่ยนไปอันบนสุดสิงคโปร์ และกดรูปโล่อันตรงกลาง แล้วเราก็จะเช็คได้ว่า อ่า รหัสนี้ติดอะไรบ้าง รหัสนี้ติดเฟซ บัตรประชาชน เมลไม่ติด ถ้าเป็นสีเทาคือจะไม่ติดนะ แล้วก็ติดเบอร์ ติดแอปการีน่า แอปเปลี่ยนรหัสการีน่า อย่างที่บอกไป เมล ถ้าติดยกมาด้วย เพราะเมลสามารถเปลี่ยนเบอร์และรหัสผ่านได้ เฟซ ถ้าติดยกมาด้วย เพราะมันสามารถมีโอกาสล็อกอินซ้อนได้ บัตร ถ้าติดขอบัตรลูก บัตรลูกค้ามาเพื่อประกันว่า ไอ ดี จะไม่มีปัญหาจริงๆ โอเค แค่นี้ ตามนี้ แล้วก็ อ่ะ จะมา อ่ะ กด logout ออกก่อน วิธีการเช็คว่าเฟซติดการีน่าไหม ให้กดเข้าไปว่าเนี่ย password อะไรตรงนี้เห็นไหม จะมีคำตรงนี้อยู่ ในคอมจะไม่มีนะ ให้กดเข้าตรงนี้ ตั้งค่าการ การใช้ Facebook อ่ะ อันนี้ อันนี้เมลใครวะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ อันไหนวะ อ่ะ กดเข้าสู่ระบบไป กดดำเนินการต่อ อ่า ถ้ามันขึ้นว่าไม่มีผู้ใช้ อ่า ไม่มีชื่อผู้ใช้นี้ แปลว่าไม่ติดการีน่านะครับ แต่ถ้ามันขึ้นอย่างอื่น ชื่อแบบ อ่ะ อ่า แปลว่าติดการีน่า
หากชอบคลิปมีสาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม